เพราะกลัวตาย บางครั้งบาปกรรมก็มาปรากฏให้คนบางคนได้เห็นล่วงหน้า เหมือนที่บางคนเล่ากันว่าได้ตายและฟื้น แม้สภาวะที่ตายและฟื้นที่ว่านั้นมันจะเป็นภาวะก้ำกึ่งความฝัน ที่เกิดขึ้นชั่วขณะระหว่างสภาวะเฉียดตาย แต่สิ่งที่เราจะได้จากคำบอกเล่าคล้ายๆกันนั่นก็คือ บุคคลเหล่านั้นต่างได้ไปเห็นโลกหลังความตายในแดนลงทัณฑ์ แดนตัดสินว่าวิญญาณแต่ละดวงจะต้องไปเสวยผลด้านไหน ต้องไปเกิดในแดนนรกหรือสวรรค์ และพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้กลับมา น่าแปลกที่ว่าหลายคนเปลี่ยนตนเองเสียใหม่ กลายเป็นคนใจบุญสุนทาน เพราะเกรงกลัวว่าเมื่อตายไปแล้วจะต้องไปเกิดในแดนนรก เราลองมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้ เขาชื่อเต้ย เป็นหนุ่มใหญ่ ร่างกายกำยำ ผิวค่อนข้างคล้ำ จมูกโด่ง และขนคิ้วดกหนา เส้นผมก็ดกหนาเช่นเดียวกัน ผมยาวเหมือนผู้หญิง มัดรวบไว้ทางด้านหลัง แต่เวลาที่เขาก้าวเดินดูไม่ค่อยปกตินัก เพราะมีเหล็กอยู่ข้างในขา แขนก็เหมือนกัน เขาอยู่ในวัยที่น่าจะมีเมียมีลูกสัก 2-3 คนแล้ว แต่ความจริงก็คือเขายังไม่ได้แต่งงาน เมื่อตอนที่อายุได้ 25 ปี มันเกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้น นั่นคือเขาฝันแปลกๆ ฝันซ้ำซากอยู่หลายคืน ฝันว่ามีคนมาบอกเป็นชายรูปร่างใหญ่มากเหมือนคนโบราณ มือโตเท้าโตและมาพูดว่าถ้าเขาไม่เลิกสร้างเวรสร้างกรรมเขาจะอายุสั้น ชายร่างยักษ์นั้นมาบอกด้วยหน้าตาทะมึงทึง ไม่มีรอยยิ้มเลยสักนิด เขาเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็ฟังเงียบๆ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พูดออกมาว่า น่ากลัวจะไม่ใช่คน พอดีแม่เดินมาจากครัวได้ยินเข้าก็ถามว่ามันเรื่องอะไรกัน พ่อก็เล่าบอก เมื่อแม่ฟังแล้วก็พูดว่าสงสัยจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร ฝันซ้ำๆกันหลายคืนแล้วด้วยนะครับ เมื่อเขาเล่าเพิ่มเติมอย่างนั้น แม่ก็ตกใจถึงกับอ้าปากค้างเพื่อหันมามองหน้าพ่อ พ่อมีสีหน้าครุ่นคิดหนัก แล้วจะทำยังไงกันดี คำพูดนี้หลุดออกมาจากปากพ่อกับแม่เกือบจะพร้อมกัน คงไม่มีอะไรหรอก ใครๆก็ฝันกันได้ เขาบอกพ่อกับแม่แล้วพละจากมา พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หันหน้าเข้าปรึกษากันเบาๆจนค่ำจึงพากันพูดกับเขาว่า พ่อแม่ปรึกษากันแล้วเห็นว่าเขาควรจะทำตามที่คนในฝันมาเตือน เพราะว่านั่นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรจริงๆ ถ้าหากไม่เชื่อฟังเขาก็จะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น พูดง่ายๆว่ามันอาจจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับเขา แล้วพ่อกับแม่ก็ช่วยกันขอร้องให้หยุดทำบาปเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเสียทีเขาพยักหน้ารับปากง่ายๆ จนพ่อกับแม่พากันแปลกใจเพราะตามธรรมดาเขาจะเป็นคนหัวรั้นไม่ค่อยจะเชื่อฟังง่ายๆจะบอกกล่าวอะไรก็มักจะโต้แย้ง บางทีไปห้ามก็เหมือนกับไปยุห้ามไม่ให้ทำกลับทำใหญ่ พ่อแม่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่เขาก็เลิกจริงๆไม่ทำบาปอีกแล้ว การชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันเข้ามาสิงสู่อยู่ในใจเขาตั้งแต่เป็นเด็ก ช่วงนั้นเขาจิตใจไม่ค่อยปกติมีแต่ความเครียดแค้นเคร่งเครียดอยากจะระบายความรู้สึกนั้นออกไป ขณะนั้นก็ยังเด็กอยู่และที่โรงเรียนก็มีเรื่องทำให้เขาทั้งหวาดผวาและบางครั้งก็แค้นใจ ตอนเป็นเด็กเขาตัวเล็กกว่าเพื่อนไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนๆตัวโตๆกลั่นแกล้งบ่อยๆตบหัวกระบาลบ้างดึงใบหูบ้าง บางทีก็มาเขกหัวโปกและพวกมันก็พากันหัวเราะชอบใจ มีหลายคนชอบทำให้เขาเจ็บตัวชอบทำให้เขาเป็นตัวตลกบางคนก็แกล้งขัดขาให้เขาหกล้มหัวทิ่มปากคอแตกเลือดไหลเขาไม่กล้าบอกพ่อแม่ เขากลัวพวกนั้นจะเล่นงานเพราะพวกมันขู่เอาไว้ไม่ฟ้องครูไม่บอกผู้ใหญ่ ถ้าพวกมันรู้จะพากันมารุมกระทืบเขากลัวจนตัวสั่นรีบพยักหน้าเงึกๆพวกมันก็ว่าไอ้ปัญญาอ่อน พวกมันเรียกเขาว่าไอ้ปัญญาอ่อนพวกมันมีด้วยกัน3 คน มันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันบ้านอยู่ใกล้กันมันจงใจรวมหัวกันเล่นงานเขา เขาตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ เหตุที่มันชอบกลั่นแกล้งเขาเพราะว่ามันมีสาเหตุอันเก่าแก่อยู่ พวกนี้รวมหัวกันกลั่นแกล้งเข้ามาตลอดตั้งแต่ป.2 จนถึงป.6 พอเรียนจบป.6 แล้วก็แยกย้ายกันไปเข้ามาได้เรียนต่อส่วนพวกนั้นเรียนต่อกันที่โรงเรียนในตัวจังหวัดครอบครัวพวกมันออกจะมีเงิน เขาเกลียดพวกมันแต่เขาทำอะไรไม่ได้มัน3 คนมักไปไหนมาไหนด้วยกันพวกมันก็คงจะเกลียดเขามากขนาดออกจากโรงเรียนแล้วเวลาเจอหน้ากัน พวกมันก็ยังเรียกเขาว่าไอ้ปัญญาอ่อนทำท่าจะเข้ามาแกล้งเขาก็ต้องรีบเผ่นหนีเอาตัวรอดก่อน พวกมันจงเกลียดจงชังเขาเพราะครอบครัวของพวกมันไม่ถูกกับครอบครัวของเต้ย ตากับยายพวกมันเกลียดชังตายายของเขาตอนที่ตายายของเขากับตายายของพวกมันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่นั้นก็เป็นเพื่อนรักกันไปไหนมาไหนด้วยกันเที่ยวเตร่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งหลังจากจับคู่แต่งงานกันแล้วเกิดผิดใจกันมันก็เรื่องเงินเงินทองทองของบาดใจตายายพวกมันยืมเงินไปจากตายายของเต้ยแล้วก็ไม่ใช้คืน พอทวงหนักเข้าก็หาเรื่องบิดเบือนความจริงสองคนช่วยกันพูดว่าใช้คืนหมดแล้วจะมาทวงอะไรอีก พอตายายของเต้ยบอกว่ายังไม่ได้ใช้เลยก็หาว่าตายายของเขาใส่ร้ายป้ายสีพูดโกหกปลิ้นปล้อน ในเมื่อทางฝ่ายโน้นเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นและพูดโกหกได้เต็มปากเต็มคำทั้งผัวทั้งเมีย ก็เลยทำให้ตายายของเต้ยเลิกคบหาไม่พูดจาวิสาสะกับสองผัวเมียนั้นอีกแต่สองผัวเมียก็กลับไม่ยอมเลิกราเจอหน้าตายายของเต้ยหรือสวนทางกันเมื่อไรเจอกันที่ไหนก็ตามก็จะพูดจาเสียดสีเย้ยหยันทำนองว่าสมองเสื่อมปัญญาอ่อน ใช้หนี้แล้วก็หาว่ายังไม่ได้ใช้แรกๆตายายของเต้ยก็โต้เถียงกลับแต่หนักเข้าก็เบื่อหน่ายเหนื่อยใจเลิกพูดปล่อยให้ฝ่ายโน้นพูดไปข้างเดียวไม่ตอบโต้แทนที่จะจบกลับไม่จบพวกนั้นกลับเอาใหญ่เลยด่าว่าไม่หยุดหย่อนเจอที่ไหนก็เล่นงานที่นั่นก็เลยทำให้ไม่ถูกกันจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไม่ญาติดีกันเลย แม่ของเต้ยก็ไม่พูดกับพวกบ้านนั้นพวกบ้านนั้นก็เสี่ยมสอนลูกๆหลานๆให้จงเกลียดจงชังเต้ยพวกมันจึงจ้องคอยจะเล่นงานเขา ตั้งแต่เด็กๆเวลาโดนในพวกนั้นแกล้งทีไรเต้ยจะโกรธมากแต่ทำอะไรพวกมันไม่ได้เวลากลับจากโรงเรียนเจอตัวอะไรเข้าสักตัวเขาก็จะฆ่ามัน ไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่าจิ้งเหลนนกหนูแม้แต่แมลงปอหรือผีเสื้อเขาจะทำให้มันตายอย่างโหดร้ายทารุณด้วยไม้หวดและทุบตีมันเพื่อระบายความโกรธ เขาไม่เคยคิดถึงบาปกรรมเลยและมันก็ติดตัวเป็นนิสัยที่ไม่ดีเรื่อยมาจนโตแล้วก็ไม่รู้จักคิด เต้ยไม่เคยรู้ว่าคนที่เขาเรียกพ่อเรียกแม่ไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงคนที่รู้ความจริงมีอยู่ 3-4 คนเท่านั้นและคนพวกนี้ก็เก็บงำความลับปิดปากเงียบสนิท พ่อโรดแท้จริงก็คือลุงของเขาส่วนแม่แหม่มก็คือป้าสะใภ้ของเขาส่วนแม่ผู้ให้กำเนิดนั้นชื่อรุ้งตอนที่รุ้งตั้งท้องอายุ30 ปีแล้วยังไม่ได้แต่งงาน คนในครอบครัวตกใจกันมากเมื่อรุ้งออกอาการแพ้ท้องแต่ไม่ยอมบอกว่าใครเป็นพ่อ แต่ในที่สุดก็ยอมปริปากเล่าความจริงให้พี่ชายฟังเอ่ยชื่อผู้ชายที่ทำให้ท้องว่าเขาคือนายเชียน รุ้งสนิทสนมกับโรดมากที่สุดพี่ชายก็รักน้องสาวคนนี้มากเพราะมีกันอยู่แค่สองพี่น้องเติบโตมาด้วยกัน พอโรดรู้ความจริงเขาก็ตกใจเพราะว่านายเชียนนั้นไม่ใช่หนุ่มตัวเปล่าเล่าเปลือยหากแต่เป็นชายที่มีอายุใกล้จะ50 ปีแล้ว มีเมียและมีลูกสาวอยู่ตั้ง3 คนเมียก็ยังนอนป่วยอยู่คาบ้านนานหลายเดือนบ้านนายเชียนก็อยู่ใกล้ๆกันได้มีเรือกสวนอยู่ใกล้กันอีกด้วย เวลาที่เข้าสวนรุ้งก็มักจะเจอหน้าเจอตากันกับนายเชียนเรื่องที่ตั้งท้องฝ่ายชายรู้แล้วแต่ออกมายอมรับไม่ได้ โรดได้พยายามดักพบพูดคุยกับนายเชียนคนต้นเรื่อง สายๆวันหนึ่งเจอกันที่สวนก็ตรงเข้าไปหาตั้งใจจะเข้าไปพูดกันให้รู้เรื่องว่าจะเอายังไง แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรกัน นายเชียนเห็นมีดถางป่าในมือก็รีบเผ่นหนีจำอ้าวกลับเข้าไปในบ้านอีกฝ่ายตามไปจนถึงปากกรอกบ้านก็หยุดกลางดึกคืนนั้นนางลำไยเมียนายเชียนก็ตายเพราะแกนอนหยอดน้ำข้าวต้มมานานปีเรื่องที่โรจะพูดกับนายเชียนก็เป็นอันต้องเลื่อนไปก่อน ต้องรอให้งานศพเมียเขาผ่านพ้นไปจึงหาโอกาสมาพูดคุยกัน แต่นายเชียนเกิดหวาดกลัวถึงกับหนีไปบวชอ้างว่าบวชหน้าไฟให้เมียที่ตายแต่เผาศพเมียแล้วก็ไม่ยอมสึกออกมาจากผ้าเหลือง แท้จริงกลัวว่าจะโดนโรดฆ่าเพราะว่าโรดเป็นคนจริงเป็นคนดุมีนิสัยเด็ดขาดพูดคำไหนคำนั้น โรดจึงรีบหาทางช่วยน้องสาวด่วนเพราะรุ้งท้องโตขึ้นทุกวันกำลังจะประจานตัวเอง เขาจึงพาน้องสาวไปฝากไว้กับพี่สาวของแหม่มที่ทำงานอยู่กรุงเทพให้น้องไปอยู่ที่นั่นจนกว่าจะคลอด ในช่วงนั้นแหม่มก็กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองท้องเริ่มโตขึ้นอายุครรภ์ไล่เลี่ยกันกับรุ้ง ต่อมารุ้งคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชายโรดกับแหม่มที่กำลังท้องแก่ก็รีบไปเยี่ยมคิดกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปจะเอาเด็กไปไว้ที่ไหนก็พอดีแหม่มไปปวดท้องออกลูกที่นั่น โรดจึงคิดได้เขากับแหม่มจะรับลูกชายของรุ้งเป็นลูกโดยจะโกหกชาวบ้านว่าเขากับเมียได้ลูกแฝด พอคิดได้ก็ดีใจมากโล่งอกถึงกับหัวเราะออกมาดังๆแหม่มคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้หญิงแต่เด็กเกิดตาย โรดกับแหม่มเสียใจกันมาก แต่ก็ยังไม่เลิกล้มที่จะรับลูกน้องสาวมาเป็นลูกของตนด้วยเหตุนี้เมียเขาจึงมีลูกชายอุ้มกลับมาที่หมู่บ้านและบอกใครๆว่าเป็นลูกของเขากับแหม่ม ความลับนี้รู้กันเฉพาะแต่พวกผู้ใหญ่ในบ้านเท่านั้นลูกสาวคนโตของโรดก็ไม่รู้ความจริงก็นึกว่าเด็กชายเต้ยนั้นคือน้องที่แม่ไปคลอดที่กรุงเทพปิดเป็นความลับกันมาโดยตลอด โรดกับแหม่มก็รักเต้ยเหมือนลูกเลี้ยงดูทุกอย่างเหมือนลูกแทบจะไม่เคยคิดว่าเต้ยเป็นหลานพระเชนที่บวชยังไม่ยอมสึกก็ไม่รู้เรื่องราวมันเป็นอย่างไร รุ้งก็กลายเป็นคนกรุงเทพไปนานๆจะกลับบ้านสักที ชาวบ้านก็เห็นกันว่ารุ้งรักหลานชายที่ชื่อเต้ยคนนี้มากเต้ยกลายเป็นหลานรักของรุ้งแต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงเต้ยก็คือลูกชายของรุ้ง เมื่อชายร่างสูงใหญ่หุ่นคนโบราณมาเข้าฝันเตือนเต้ยรถกับแหม่มอยากให้เต้ยบวชเขายังไม่เคยบวชเลยก่อนนั้นก็จะบวชทีแล้วแต่เขาโดนเกณฑ์ทหารไปเป็นทหารออกจากทหารแล้วก็ยังไม่ยอมบวช พอคุยกันเต้ยก็ยังไม่อยากบวชเขาขอผัดผ่อนไปอีกปีวัยเบญจเพสมันเป็นช่วงอายุที่คนโบราณก็ถือกันว่ามันมักจะเกิดเหตุร้ายแรงถึงเลือดตกยางออกสาหัสสากรรจ์ถึงเป็นถึงตายจะต้องทำบุญรดน้ำมนต์หรือสะเดาะเคราะห์ ถ้ายังไม่บวชก็ต้องไปทำบุญอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ก่อนเต้ยไม่เชื่ออะไรเลยแค่รดน้ำมนต์เขาก็ยังผัดผ่อนเรื่อยมา จนอยู่มาวันหนึ่งเขาขับรถมอเตอร์ไซค์พุ่งชนรถบรรทุกที่จอดอยู่ร่างกระเด็นหวือตกไปกระแทกถนนแล้วก็ถูกรถปิกอัพทับซ้ำบดขยี้แขนขาหักสลบเหมือด ระหว่างที่หมดสติเขารู้สึกว่าวิญญาณหลุดลอยออกจากร่างเขามองสภาพณที่เกิดเหตุเห็นรถของเขาพังเห็นร่างตัวเองนอนจมกองเลือดชุ่มโชกแดงฉานมองเห็นผู้คนที่พากันมามุงดูและเห็นคนที่มาช่วยนำร่างของเขาใส่เปลยกขึ้นรถไป ฉับพลันเขาก็ล่องลอยไปเหมือนโดนลมหอบไปยังที่แห่งหนึ่งที่มืดๆเย็นๆเขามองเห็นพวกสัตว์ที่เขาฆ่ามันลอยวนเวียนอยู่รอบๆตัว เหลียวไปทางไหนก็จะเห็นพวกมันนอกจากมันจะลอยอยู่รอบๆตัวเขาแล้วเมื่อเขาแหงนมองเขาก็มองเห็นพวกมันลอยอยู่เบื้องบนเนื้อหัวเขาด้วย เต้ยจำได้จิ้งเหลนตัวหนึ่งหางกุดเขาเจอมันที่ข้างทางเข้าบ้านใกล้ๆกอไผ่ซ้ายมือเขากลับจากโรงเรียนฟาดมันด้วยไม้ที่มักถือติดมืออยู่เป็นประจำซัดมันไม่ยั้งจนมันแน่นิ่ง แล้วก็ยังมีกิ้งก่าตัวหนึ่งตัวโตเบ้อเร่อ มันกำลังจ้องมองเขาอย่างโกรธแค้นตัวนี้เขายิงมันด้วยหนังสติ๊กเปาะโดนหัวมันเกาะอยู่ที่ต้นมะเฟืองข้างบ้านลุงปอร่างร่วงพลอย จิ้งจกเจ้าพวกนี้โดนเป็นประจำเอาหนังยางยิงบ้างใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวหัวเสียบ้างวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนคางคกอึ่งอ่างพวกมันพากันลอยวนจนเวียนหัวหมุนติ้วเคว้งคว้างเขาล้มกลิ้งไปกับพื้น ยิ่งเห็นพวกมันก็ยิ่งจำได้จนไม่อยากนึกย้อนไปอีกแล้วมันสยดสยองนึกไม่ถึงว่าเขาจะทำบาปกับพวกสัตว์ไว้มากมายถึงเพียงนี้ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยทำไมเขาทำกับพวกมันได้ลงคอเขากลัวมากเมื่อเขาฟื้นเขาดีใจมากที่ยังไม่ตายฟื้นขึ้นมาก็เจอหน้าแม่คำแรกที่เขาพูดก็คือผมอยากบวช แต่เขาเกือบจะไม่ได้บวชแขนขาเต็มไปด้วยเหล็กดามอยู่ข้างในพักรักษาตัวจนหายดีเขาก็ได้บวชเขาอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ต่างๆที่โดนเขาฆ่าพระเชียนที่เป็นพ่อแท้ๆของเต้ยยังจำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นแต่ไม่เคยรู้เลยว่าพระเต้ยนั้นคือลูกชายเต้ยอยู่ในผ้าเหลืองนานถึง5 ปี ที่เต้ยอยู่เป็นโสดมาจนเป็นหนุ่มใหญ่ไม่ใช่เขาไม่อยากมีเมียแต่เป็นเพราะสาวๆในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าแต่งงานกับเขาไม่ว่าใครก็พูดกันว่าเขาเป็นคนใจบาปหยาบช้า เป็นคนใจคอหดร้ายชอบฆ่าสัตว์แต่ชีวิตถ้าแต่งงานอยู่กันไปวันหนึ่งวันใดเกิดทะเลาะกันก็กลัวจะโดนเขาเอามีดฟันคอขาด เต้ยบอกกับใครๆว่าเขาจะไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่มีใครเชื่อไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าเสี่ยงเขาเคยโกรธแค้นพวกสามพี่น้องที่กลั่นแกล้งเขาเขาก็ยังไม่ทำอะไรพวกนั้นเลย สามคนนั้นพอเรียนหนังสือจบก็ไปหางานทำอยู่กันที่อื่นนานๆจะกลับบ้านที เต้ยคิดว่านอกจากอุบัติเหตุปางตายนั้นแล้วนี่ก็คงเป็นเวรกรรมอย่างหนึ่งที่ส่งผลมาถึงชีวิตเขาที่ทำให้เขาหาคู่ไม่ได้เพราะสัตว์แต่ละตัวที่ถูกเขาฆ่าตาย พวกมันก็คงจะมีคู่ของมันเขาเป็นคนทำให้พวกมันพลัดพรากจากคู่ เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นกับตนอีกบ้างแต่เขาก็จะต้องยอมรับมันให้ได้ยอมรับผลของกรรมที่จะตามมาเพราะมันเป็นบาปกรรมที่เขาก่อมันขึ้นมาเอง